ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ
เรามาดูนะคะคลิปวันนี้ที่คนแชร์กันเยอะมากเลยเรื่องรถกระบะนะคะกับรถเก๋งค่ะที่ว่าขับแซงกันไปเบียดกันมาก็เลยอารมณ์ของขึ้นก็เลยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ค่ะ
คนนี้อะไรกันก็ไม่รู้แต่มอเตอร์ไซค์เนี่ย
เฮ้ย หนีไปได้ป่ะหนีไปได้ป่ะ
ระวัง มันใจเต้นอยู่ มันเกือบชนรถตู้นะเมื่อกี้
อ้าวกระบะกับเก๋งนะคะเบียดกันแบบนี้แหละค่ะตรงบริเวณข้างถนนนะคะริมถนนสุขาภิบาล 2 ก่อนถึงแยกประเวศกรุงเทพมหานครแต่ประเด็นก็คือว่าจะเห็นว่ามีผู้ชาย2คนถือดาบแล้วก็ฟาดไปที่รถเก๋งหลายครั้งอีกคนถือปืนด้วยนะคะพยายามจะให้อีกฝ่ายเนี่ยลงจากรถค่ะโอ้แน่นอนว่าใครขับไปขับมาก็
ก็ช็อกอะ
อยากจะ ออกจากจุดนี้ให้เร็วที่สุดไม่มีใครอยากถูกลูกหลงอะนะคะจุดนี้คือบริเวณคอสะพานข้ามคลองตะเข้ขบค่ะก่อนถึงแยกประเวศคุณนรพรพจน์จำเนียนทีมข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปที่สน.ประเวศไปสอบถามหน่อยว่ากรณีนี้เนี่ยมันเกิดอะไรกันขึ้นปรากฏว่าไปเจอคนในคลิปทั้ง3คนเลยค่ะ
ใช่ ครับ อืม นี่นี่นี่แล้วก็เบี้ยเข้าไปเลย
ทั้งคนขับรถเก๋งคนขับรถกระบะแล้วก็คนที่นั่งท้ายรถกระบะอยู่ที่โรงพักนะคะเพราะว่าตำรวจเนี่ยเรียกตัวมาคุย คนขับรถเก๋งก่อนชื่อว่านายนพพรดำรงสกุลวงศ์อายุ46ปีบอกว่าวันเกิดเหตุก็คือช่วงเช้าของเมื่อวานนี้ ขับรถไปซื้อกับข้าวยอมรับนะคะว่าขับรถปาดหน้ารถกระบะก่อนก็เลยทำให้คู่กรณีเนี่ยขับรถมาชนท้าย
อืม
ตอนนั้นเนี่ยโมโหนะคะก็เลยขับรถกินเลนไป
ครับ
จะได้อีกฝ่ายแซงไม่ได้จากนั้นคู่กรณีก็เลยขับรถเบียดชนเข้าข้างทางแล้วเขาก็ลงมาแบบในภาพและพยายามเคาะรถด้วยทีนี้พอคนขับรถเก๋งเนี่ยลงจากรถปรากฏว่า
อืม
อ้าวนี่เป็นคนรู้จักนี่
เอา
เฮ้ย
รู้จักกันเหรอฮะ
อ้าวรู้จักกันนี่เคยไปซื้อขายปลาด้วยกัน
โอ
อ้าว
อ้าว ก็เลยเคลียร์กันแล้วก็แยกย้ายกันไปก็เลยไม่ได้แจ้งความอะไรเพราะว่ารถมีประกันค่ะ
ไม่มีไม่มีครับ ไม่มีทะเลาะไม่มีทะเลาะครับ ไม่ทราบเขาเหมือนกันพี่อันนี้ต้องถามเขาครับ ผมตกก็ปัดหน้าเขาอะพี่ผมปัดหน้าเข้าไปแล้วเรามองไม่เห็นไงครับ ก็ใช่ครับ ใช่ใช่ใช่เขากลัว ก็ไม่ ใจกลัวมากกว่า มาเคลียร์ครับมาไกล่เกลี่ยกันนะครับ ว่าเกิดอะไรขึ้นเข้าใจผิดกันนะครับ ก็คุยกันเรียบร้อยครับ
ทางด้านของนายชาคริตชัยมงคลนะคะอายุ 38 ปีค่ะผู้ชายที่ถือมีดนะคะแล้วก็ขึ้นไปฟันรถเก๋งจากบนหลังคาเลยนะคะเปิดใจบอกว่าไม่ได้ฟันรถเก๋งหรือว่าทำร้ายใครแค่เอามีดไปเคาะกระจก ตอนแรกเนี่ยไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ว่าไม่พอใจรถเก๋งที่มาขับปาดหน้าคือเขาอะนั่งอยู่ท้ายรถกระบะมันส่ายไปส่ายมาไงเขาก็เลยล้มกลิ้งอยู่หลังรถพอจังหวะเบียดรถเก๋งเข้าข้างทางก็เลยถือมีดลงไปจะเอาไปขู่คู่กรณีให้ออกมาเคลียร์แล้วก็บอกว่าพกเอาไว้เพื่อป้องกันตัวเองค่ะ
ไม่รู้อะพี่ว่าข้างในมันมีอะไร แล้วเขาปิดกระจกแล้วเขามาขี่เบียดเบียดอย่างเงี้ย ผมนั่งอยู่หลังกระบะอะ ผมก็รู้ว่ามีปัญหาอะไรกันหรือเปล่า
ครับ
ครับ
หมายความว่ากลัวว่าจะมีอาวุธอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับกลัวถ้ามีปืนมาเขายิงออกมาผมก็ตายครับ
ทะเลาะกันเรื่องอะไรสรุปแล้ว
ไม่รู้ปาดหน้าครับ
มีการล่อซื้อยาจากร้านลาบแถวบางปูแล้วไล่กวดกันมาถึงสุขาภิบาล2แล้วมาจนถึงนี้จริงไหม
ไม่จริงอะครับ ผมก็เพิ่งขึ้นมากับแกไปรับผมมาก็จะไปที่บ่อปลาเนี่ยนะ
ยืนยันว่าไม่มีการเบ่งหรืออวดอ้างว่าเป็นตำรวจ
ใช่ไม่เคยครับ คือเรื่องของเรื่องนี้จะไปเกี่ยวกับบ่อปลาอย่างเดียวเลยครับ เราไม่รู้พี่ว่า
ทีนี้ทางด้านของคนขับรถกระบะบ้างนะคะดาบตำรวจที่สภ.บางปูเนี่ยเขาบอกแบบนี้นะคะบอกว่า เจ้าของขับรถกระบะ
ลูกน้องโตโยลูกพี่ด้วย
ตอนนั้นเนี่ย คือ
ผมแค่
พอขับไปแล้วแล้วก็ถูกรถเก๋งขับปาดหน้าและเบรกกระทันหันกระบะก็เลยไปชนท้ายรถเก๋งทีนี้ก็เลยโมโหเพราะว่ารถกระบะเพิ่งถอยออกมาได้แค่4
จะข้างๆเฉย อายุ 44ครับ
เดือนยังป้ายแดงอยู่เลยเมื่อกี้ แล้วก็บอกว่าห่วงรถมากก็เลยบันดาลโทสะขับรถไล่เบียดให้จอดข้างทางเพื่อจะเคลียร์แต่ปรากฏว่าอ้าวรู้จักกันก็เลยแยกย้ายกันแล้วก็ยืนยันว่าไม่ได้ทำร้ายร่างกายอีกฝ่ายค่ะ
ไปอวดอ้างไหมว่าเราเนี่ยเป็นตำรวจชุดสืบสวนมาล่อจับยา
ไม่มีบอกว่าสืบสวนไม่มีไม่มี ไม่
เราไม่ได้ลงไปทำร้ายหรือไป
โอ้ไม่มีเลย
ไม่ได้อะไร
ได้คลิปไม่มีทำร้ายไม่มีเตะต่อยไม่มีเลยถามได้
และคนท้ายร ถเราที่ถือมีดนะฮะพี่
อ๋อ
ได้ฟันได้อะไรไหม
ไม่มีฟันเขาแค่ขู่
เออ
หนูถามตรงๆนะเราอะทำอาชีพตำรวจเนาะเราก็รู้แหละว่าทำแบบนี้มันไม่ดีนะอารมณ์ร้อนอะไรเงี้ย
ใช่
วันนี้ที่ข่าวออกมาเนี่ยผู้บังคับบัญชาเนี่ยเขาว่าอะไรไหมเพราะว่าทำให้เหมือนอาชีพเราเสื่อมเสียไปด้วยอะพี่
อ๋อแต่ผู้ แต่ผู้บังคับบัญชาเขาก็ได้ เหมือนเขาให้ข้อคิดนะครับว่าเราเป็นอาชีพนี้คือว่าต่อให้เราไม่ได้อยู่ในเวรยามแล้วใช่ไหมออกไปแล้ว เราต้องนะครับต้องใช้สติอ่ะ
อันนี้เข็ดเลยไหม
เข็ดเลยครับมัน เหมือนกับแบบดึงสติกลับมา
สำหรับเรื่องทางคดีนะคะพันตำรวจเอกสินเลิศสุขุมรองผู้บังคับการตำรวจนครบาล 4 บอกว่าหลังจากนี้จะดำเนินขั้นตอนกฎหมายพรบจราจรเรื่องของการขับรถไล่ปาดหน้ากันแล้วก็จะส่งเรื่องให้สภ.บางปูเนี่ยไปดูเรื่องวินัยของดาบตำรวจอดิศรหน่อยก็คือคนขับรถกระบะนะเป็นตำรวจด้วยทีนี้ในส่วนของคดีอาญาทั้งสองฝ่ายยอมความได้ก็เลยไม่มีปัญหา อ้าวแต่เรื่องมันไม่จบเท่านี้ซะแล้วนะคะเพราะเบื้องต้นค่ะทั้ง3คนเนี่ยไปตรวจหาเชื้อโควิดด้วยปรากฏว่า
ติดเหรอ
มี1คนติดค่ะ ก็เลยทำให้อีก2คนเนี่ยกลายเป็นกลุ่มเสี่ยงเลยนะคะ เป็นไงทีนี้เรื่องจากเรื่องเหมือนจะสั้นเหมือนจะจบเป็นเรื่องยาวแล้วล่ะค่ะเพราะว่าอีก2คนกลายเป็นกลุ่มเสี่ยงทันที
แล้วเรื่องที่ถือปืนลงมาจากรถจะไม่มีใครเอาเรื่องเลยนะ
อันนั้นเอาอันนั้นก็คือว่าเดี๋ยวให้ทางด้านของสภ.บางปูเนี่ยเขาดูเรื่องวินัยไง
เรื่องวินัย
ต่อไป
แต่ไม่ผิดเรื่องอาญา
สวัสดีครับผมจัดทีมะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe YouTube ข่าวช่องวันจะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์เปิดเผยทุกความจริงจากทีมข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ